สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา ปลูกต้นโหระพากันนะคะ อันนี้ใส่ถุงไว้นานเริ่มเหลืองนะคะ เพราะหญ้าคลุมรกหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เด็ดยอดออกไปแล้วนะคะ ที่ชำใส่กระถางไว้ อันนี้คือชำยอดนะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมา ปลูกกันนะคะ จะปลูกกันแถวๆตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นป่าใบเตย เดี๋ยวจะหวด ต้นใบเตยออกบ้างนะคะ เพราะเยอะมากรกไปยันนู่นเลยนะคะ เมื่อวานตอนเย็นก็หวดตรงนี้ไปกว้าง หวดไปไปเจอ มันเหน็บเลยต้องหยุดนะคะ ต้นโหระพากับต้น ใบแมงลักจะคล้ายๆกันนะคะ ถ้าเราปลูกรวมกันเมื่อก่อนนี้ เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วบ้านไร่วังพยอมก็ไม่เข้าใจนะคะ คือไม่ได้ปลูกทีนี้ก็ แม่ค้าเขาบอกให้ปลูกมาส่ง ก็เลยปลูกไปส่งเขา ทีนี้ก็ปลูก โหระพากับ ต้นแมงลักรวมกัน ปลูกไปแล้ว พอโตขึ้นมาก็ตัดไปส่ง แม่ค้าบอกว่า ปลูกโหระพากับ แมงลักรวมกันหรือเปล่า ก็บอกว่าใช่ปลูกกันคนละร่องแต่ก็ติดกันนั่นแหละ เขาบอกว่าแมงลักกับโหระพาถ้าปลูกรวมกันใกล้กัน เกสรเขาผสมกันแล้วเราเอา ต้นนั้นมาปลูก จะกลายเป็นเขาเรียกว่าแมงลักโหระพา คือจะเป็นแมงลักก็ไม่ใช่ ใบคล้ายใบโหระพา แต่กลิ่นจะคล้าย กับ โหระพานะคะ คือ เขาไม่นิยมกัน แล้วก็ มัน คือใบหนาแต่กลิ่นเป็นใบแมงลักนี้ เขาก็เลยไม่รับซื้อ เลยมาตอนหลังเขาก็เลยเอาพันธุ์ของ ต้นแมงลักแท้ๆ ใบแมงลักแท้ๆมาให้ แล้วเขาบอกให้ปลูกแยกกันเลย บาลายวังพยองก็ปลูกแยกกัน มาสังเกตดูโอ้จริงด้วย คือใบ เขาเนี่ยจะคล้ายๆกับใบแมงลักแต่กลิ่นเป็นโหระพา เขาเรียกว่าแมงลักโหระพาคือกลายพันธุ์ไปแล้วนะคะ ใช้ไม่ได้ คือปลูกแล้วก็ ถ้าเราปลูกกินเองก็คงไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราปลูกเพื่อเราขาย ตัดยอดขาย ก็จะขายไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ มาบอกมาแนะนำเผื่อใคร มีอาชีพปลูก โหระพากับต้นแมงลักกะเพราขาย ก็จะ ได้เรียนรู้ไปด้วยกันเพราะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของบ้านไร่วังพยอมเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วที่ปลูก แมงลักกับโหระพาปนกันนะคะแต่อันนี้ รับรองได้เลยว่าอันนี้เป็นโหระพาแท้ๆนะคะ ก็พอดีเลย ยายข้างบ้านให้มา บอกให้เอามาปลูกไว้ เขาเพาะไว้เยอะก็เลย เอามา2ต้น แล้วก็มาตัดยอดพอเขาโตก็ตัดยอดตัดยอดชำไว้ ก็ได้เยอะได้เป็น10ต้น ทีนี้เราก็จะมีกิน มีเยอะ โดยที่ไม่ต้องซื้อหานะคะ นี่ค่ะ นี่คือต้นโหระพานะคะ อันนี้ต้นโหระพาก็คือจมอยู่ในป่านะคะชำแล้วก็จมอยู่ในป่า ก็เลยใบเหลืองนะคะ เดี๋ยวต้องเอาลงดิน นี่อันนี้ลูกของมันนะคะเป็นมันเสานะคะ จังเลย ขุดไม่ไหว อยากจะกินเหมือนกันแต่ขุดไม่ไหว ลึก อันนี้ก็ ปลูกแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากให้งามใบใหญ่ ใส่ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะคะ ใส่สัก15 วันครั้ง รดน้ำ โอ้โหบ้าใบใบใหญ่ใบสวย ตลาดต้องการดีมาก อันนี้ก็ ที่บ้านไร่วังพยอมได้ปลูกขายมานะคะ มาช่วงหลังนี่ก็สุขภาพไม่ค่อยดี ขับรถกลางคืนไม่ค่อยได้เพราะว่าถ้าบ้านไร่วังพยอม ทำผักไปส่ง จะต้องส่งช่วง ตี 4นะคะ ทั้งหมดเลยปลูกได้9หลุมนะคะส่วนอีกหลุมหนึ่งไม่มีแล้วนะคะต้นไม่มีแล้วมีก็จะเป็น ผักอีตู่นะคะ ก็เลยจะไม่เอามาปลูกรวมกัน เดี๋ยวจะ ปนกันวุ่นวายนะคะ วันนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโหระพา เห็นใบโกรนๆนี้เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมตัดนะคะ ตัดยอดเขาเอาไปชำไว้อีกนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ